ครับผม กราบสวัสดีพี่น้อง FC ของพ่อเสริฐ สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 11 เดือน 2 ปี 67 ลาวสตาร์หมู่บ้านนี่ก็เข้าตัวแยกได้อพี่น้องเด้อ สังเกตตำนี้พ่อเสริฐจะแยกให้ ระหว่าง79กับ 00 ที่พ่อเสริฐแยกให้ นั่นละออกตัวนั่นแหละพี่น้อง ให้สังเกตจับพิรุธให้ได้ว่าพ่อเสริฐเฮ็ดอะไรแปลกๆก็มูออกไป สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ก็เอามาเบิ่งกันว่ามีตัวใดแน่ วิ่งเด่น 4 รอง 6 กัน 8 วิ่งเด่น 4 รอง 6 กัน 8 วิ่งรูด 4 กับ 6 วิ่งรูด 4 กับ 6 หน่วยบวกวิน หน่วยบวกวิน หน่วยก็มี 4 มี 6 มี 0 มี 8 ได้อพี่น้องนะ หน่วยมี 4 มี 6 มี 0 มี 8 วินด้วย 1 กับ 2 วินด้วย 1 กับ 2 ชุดจับคู่ จับคู่แล้วพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งดีๆ จับคู่บนล่างเด้อพี่น้อง 00 34 36 69 46 18 24 54 06 88 76 28 90 10 21 68 พี่น้องจับตาเบิ่งว่าตัวใดไม่มีตำหนินะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็เล่นได้เด้อพี่น้องนะ ทุกตัวมีสิทธิ์ออก ทุกตัวมีสิทธิ์ออก แต่พ่อเสริฐชอบส่วนตัวคือมื้อนี้น่าจะเล็งไปอยู่ที่ น่าจะเป็น 06 กับ 68 กับ 90 นี่แหละพี่น้อง พ่อเสริฐเล็งไปอยู่มื้อนี้ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวก็ 624 821 406 6268 แล้วก็ 628 นะพี่น้อง มักตัวใดพี่น้องเอาไปเล่น สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ เดี๋ยวเราพอจะหลังจากคลิปนี้แล้ว พ่อเสริฐก็จะลงแนวทางลาวพัฒนาต่อได้อพี่น้องเด้อ ลงลาวพัฒนาต่อ แต่ว่าตอนนี้ลงลาวสตาร์ซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้ฮานอยบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยบ่แล่น 9 ถึง 13 ฮานอยบ่แล่นเด้อพี่น้องเด้อ คงจะมีลาวสตาร์ แล้วก็ลาวพัฒนามื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้อง FC โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยสำหรับแนวทาง ถ้าวิ่งตัวเดียวพ่อเสริฐให้วิ่ง พ่อเสริฐให้วิ่งไปอยู่ที่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งตัวเดียววิ่งอยู่ที่ 6 ถ้าวิ่งสองตัวก็คือ 4 กับ 6 นั่นแหละ เอาให้ร่ำรวยร่ำรวย สาธุ สาธุ สาธุ